สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กลับมาพ้อกับช่องแม่บุ๋มสะใภ้นอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่บุ๋มก็สิมาตำซั่วทะเลให้กินเนาะค่ะเนาะ แม่บุ๋มก็ใส่พริกสดลงไปแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกแห้งค่ะ แล้วก็ตำเนาะ มันอาจจะมืดหน่อยนึงเด้อค่ะ เหมือนไฟเฮามันบ่ถึง ตำพริกไปก่อน ค่ะ ต่อไปเฮาก็สิใส่นี่นะคะเนาะ บักนาวเนาะ บักนาวนี่บ่ต้องบีบเด้อค่ะ หั่นซอยไปชิ้นเป็นชิ้นน้อยๆ ไปลงไปเลยค่ะ บักเขือเทศค่ะ บักเขือเคี่ยน้อยบ้านเฮาอะเนาะ บอกได้เลยว่าแซ่บอีหลีค่ะ สูตรนี้แซ่บจนได้เลียมือเลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นบักเขือเปราะนะคะเนาะ ใส่บักเขือเปราะลงไปนำ แล้วก็สิใส่ผงนัวลงไปนำเด้อค่ะ เมื่อกี้แม่บุ๋มลืมมาเอาน้ำตาลปี๊บลงไปตำนำ ก็บ่เป็นหยังดอก ใส่ตอนนี้ก็ได้เนาะ อาจจะบ่ตรงสูตรเป๊ะๆ ลืมแน่เด้อค่ะเนาะ ใผมักรสเปรี้ยวหวานก็ใส่ไปจักหน่อย ความกลมกล่อมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่บุ๋มขอซ้อนก่อน น้ำปลา ใส่ไปเลยค่ะ 2 ช้อน อันที่ขาดบ่ได้แล้วค่ะ ก็คือน้ำปลาร้าค่ะ ตำหยังก็ตามแต่ คันขาดน้ำปลาร้าเนี่ย เบิดความอร่อยเลยล่ะค่ะ เพราะว่าความอร่อยของส้มตำของเฮาก็คือน้ำปลาร้านี่แหละค่ะ แล้วแม่บุ๋มก็สิขอยั่วให้เขาเข้ากันจักหน่อยก่อนเนาะ เทิงน้ำตาลปี๊บแม่บุ๋มก็ลืม เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนโคโลเคเลเนาะ มันเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง หอมหอมตัวเนี้ย ขอโทษ หอมอีหลีค่ะ บ่ได้เว้าเล่น แล้วแม่บุ๋มขอซิมน้ำส้มตำก่อนเด้อ โอ้ย แซ่บค่ะ แซ่บ ก็ใส่แป้งนัวหน่อยหนึ่งเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย <laughs> ค่ะ ต่อไป ใส่เส้นบักหุ่งลงเลยค่ะ ใส่เส้นบักหุ่งเฮาลงเลยเนาะ เอายั่วค่ะทีนี้ หอมห่วยๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ถ้าพากันเบิ่งคลิปแม่บุ๋มแล้วน้ำลายแตก <laughs> แม่บุ๋มขอซิมจักหน่อยหน่อยเนาะ มื้อนี้แหละ แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ ต่อไป แม่บุ๋มก็สิใส่ใบหอมเปรย์เนาะค่ะเนาะ หั่นหอมเปรย์ลงใส่จักหน่อย หอมเปรย์ลง อันนี้ก็สิเป็นกุ้งสดนะคะ กุ้งแม่บุ๋มลวกแล้ว แล้วก็ปลาหมึกค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ขนมจีนลงไปค่ะ ขนมจีน ขั้นตอนนี้เฮาบ่ยั่วเด้อค่ะ เฮาบ่ตำ เฮาสิคนเอา เพราะว่าอยากให้กุ้งเด้ง อยากให้ปลาหมึกเด้งเนาะค่ะเนาะ บ่อยากให้เขาช้ำ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ น่ากินบ่คะ น่ากินบ่คะพี่น้อง แล้วแม่บุ๋มก็สิเทใส่ถาดเด้อบัดนี้ ขอเคลียร์สถานที่กัน นี่ค่ะ ถาดของแม่บุ๋มเนาะ ถาดนี้ก็เอามาจากเมืองไทยเฮา เดินทางไกลคือกันค่ะ ถาดนี้ เอ้า เทลงเลยเด้อค่ะ โอ้ย หอมแซ่บหลายค่ะพี่น้องค่ะ ฟังแต่เสียงไอ้คนโคกเลยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็บ่เผ็ดเนี่ยเด้อค่ะ เพราะว่าแม่บุ๋มก็บ่กินเผ็ดปานใด แสบปากเนาะ ปากเป็นแผล เป็นตาแซ่บบ่คะ ไปกินนำกันบ่คะพี่น้อง โอ้ย เห็นบ่คะ เดี๋ยวแม่บุ๋มก็สิหันกล้องก่อนเนาะ ค่ะ เบิ่งดูเป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องค่ะ ส้มตำแซ่บๆ ค่ะ ตำซั่วทะเลเนาะค่ะเนาะ เบิ่งกุ้งเน้นๆ ค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่บุ๋มได้เด้อจ้า เดี๋ยวแม่บุ๋มไปขอกินตำส้มก่อนเนาะ แม่บุ๋มก็อยากเฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งอยู่ แต่แม่บุ๋มก็อายเนาะ อายคำเข้าค่ะ <laughs> ล้อเล่นเด้อค่ะ ค่ะ จั่งใดคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อค่ะ คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่บุ๋มเด้อค่ะ เบิ่งดูค่ะ กุ้งเน้นๆ เลยค่ะ ค่ะ จั่งใดขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ